สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมแต่เราไม่ได้อยู่ในเกม Minecraft ธรรมดาเป็น Minecraft Map Poppy Playtime นะครับผมนี่เราอยู่หน้าโรงงานเลยนะครับผมวันนี้ผมก็มี challenge มา challenge ตัวเองนะครับผมคือการที่ผมจะวิ่งให้เร็วที่สุดไปที่ที่ Poppy อยู่นะครับผมเหมือนในเกมจริงเลยแล้วก็เอ่อก็จะมีอุปสรรคต่างๆนะครับผมอยู่ระหว่างทางแต่ตอนนี้ผมยังไม่บอกหรอกว่ามีอะไรทุกคนอาจจะเดาออกนะครับผมไปเดี๋ยวเราเริ่มวิ่งกันเลยผมจะไปอย่างไวเลยนะและผมก็จะจับเวลาไปด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวผมจับเวลาก่อนเตรียมตัวนะครับผม หนึ่งสองสามเริ่ม โอเคเวลากำลังเดินนะครับผม ไปเลยเราวิ่งเลย โอเค ไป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 นี่ผมมีเครื่องนี้ด้วยนะเหมือนของจริงเลย ไปดีกว่าไปดีกว่า ผมอาจจะแวะให้ดูอะไรนิดหน่อยนะครับผมนี่ เหมือนจริงไหมครับ โอ้ยตอนนี้ตอนกลางคืนด้วยครับผมเริ่มน่ากลัวนิดนึง โอเคเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไปวิ่ง วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งนี่ผมวิ่งอยู่ปะเนี่ยมันมาดูช้าๆจัง โอเควิ่งไป โอเควิ่ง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  โอเคมาถึงตรงนี้แล้ว เฮ้ยมากินอะไรล่ะ โอเค เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ เฮ้ย โอ้โห Mommy Long Legs นะครับผมตัวเริ่มเลย โอ้โหยืนได้ด้วย ลองจริงๆนะครับผมเฮ้ยเขาจะทำร้ายผมไหมเนี่ยเหมือนจะใจดีแต่ยังไงไม่รู้ ตัวใหญ่มากครับผมไปเราไปต่อตอนนี้เวลากำลังเดินนะครับผม ไปเลยรีบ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  เออลงลงเอ้ยเอ้ยติดติด อันนี้ก็เหมือนจะเป็นแบบว่าผมจะให้มาดูแมปต่างๆนะแบบว่าสมจริงอยู่นะ เฮ้ยไปทางไหนเนี่ย ส่วนตัวผมยังไม่เคยเล่นเกมจริงเลยนะเคยดูอย่างเดียว โอเคเราไป น่าจะตามทางเลยครับ ไปเลยวิ่งตรง ดึงดึงทางไหนต่อเนี่ย เฮ้ยถึงแล้วเหรอ ไวจัง เอื้อเจ็บอุ๊ย นั่น ชัดเจนไหมครับตัวอะไร เราต้องโดดลงเราต้องเข้าเหมือนจะต้องเข้าประตูนั้นนะครับผม เออเราจะล่อไอ้ตัวนี้มาตรงไหนดีอะ เราจะรอดไหมเนี่ย สวัสดีครับ คุณเป็นมิตรกับผมหรือเปล่า อุ๊ยคุณคุณเหมือนจะไม่เป็นมิตรนะครับผม คุณเหมือนจะไม่เป็นมิตรนะครับผม วู้ผมต้องรีบวิ่งนะครับผม ผมจะทันไหมเนี่ย โอ้ยเอื้อ โดนกินไปแล้วครับผม โอ้โหต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย ไม่เป็นไรครับผม โอ้โหตอนนี้สองนาทีกว่านะครับผม นี่ไงโดนฆ่าบาย Huggy Wuggy ไม่น่าเลย เดี๋ยวผมรีบวิ่งก่อนนะครับ โอเควิ่งไปวิ่งไป วิ่ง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  โอเค วิ่งไป วิ่งไป เข้าตรงนี้ เหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเค ไป วิ่ง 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 ตอนนี้มัมมี่อยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย อุ๊ย มัมมี่อยู่นู่นนะครับผม ผมขอไม่ไปยุ่งกับเธอแล้วกัน ผมจะเดินไปทางนี้ โอ้โห เมื่อกี้ฮักกี้ ถือว่าสมจริงอยู่นะครับผมเมื่อกี้ คือมันอุ้มผมมาแล้วก็กัดด้วยอะ เหมือนในเกมจริงเลยอะ โอ้โห ไม่ไหวเลยนะ ฮักกี้ แหม นึกว่าจะเป็นมิตรกัน มานี่คือ round two นะครับผม จะเรียก speedrun ดีไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ speed เลยนะ เหมือนจะจะจะตายเลยนะ โอ้โห แล้วเขาอยู่ตรงประตู อุ๊ย มาแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับผม เสียงก็เหมือนเกมจริงนะ แล้วผมจะรอดจากตรงนี้ไปได้ไงอะ่ะ มีทางให้ผมไปทางอื่นไหมอะ่ะ โอ้โห มารอตรงนี้เลย รอเลยเหรอ ตรงนี้มา เอาไงดีอะ ผมจะวิ่งไปทันไหมเนี่ย เอ่อ ผมขอเตรียมใจก่อนนะครับผม ผมอาจจะไม่ได้หันหลังให้ดูนะ เพราะผมต้องรีบจริงๆ รีบมากๆด้วย เอ้ย มานี่มา มานี่มา ตรงนี้มา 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 เร็ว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  ลงเลยดีกว่า มามา โอเค วิ่ง วิ่ง วิ่งไป วิ่งไป วิ่ง วิ่ง กด วิ่ง อุ้ย รอดแล้ว เกือบไม่รอดนะครับผม โอ้โห โคตรลุ้น ถ้าผมเล่นในเกมจริงจะเป็นยังไงวะเนี่ย เขาจะตามผมมาอยู่ไหมเนี่ยทำไมเพลงยังอยู่เลย เฮ้ยหลอน ทางนี้ไหม ไป ตันปะเนี่ย โอเค ลงต่อ ชึบ ลงนี้ต่อ ไปต่อ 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 มันดูวิ่งเร็วนะครับผมเป็นตัวฮักกี้เนี่ย โอเค ไปทางนี้ต่อ อันนี้ตันไหม โอเค ไปทางนี้ เฮ้ย ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย ทางนี้หรือเปล่า เออ ทางนี้หรือเปล่า ไปดูก่อน เดิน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  ขึ้นนี้ปะ อุ้ย ไม่ใช่ ขึ้นไม่ได้ ไปต่อ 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 ขึ้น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  โอเค เฮ้ย น่าจะใช่แล้ว น่าจะใช่แล้ว ทางออก นี่เลย แล้วก็ลงไปข้างล่างหรือเปล่า โอ้ย นี่ไงครับผม ทางเข้า ไปเลยผมรีบวิ่งเลยดีกว่า เฮ้ย เสียงอะไรอีกอะ เฮ้ย มีเสียงอะไรอีกเนี่ย มีใครไล่ผมปะเนี่ย หลอนแล้วเนี่ย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เราวิ่งรีบวิ่งดีกว่า ไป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  นี่เรามีเครื่องนี้ด้วยนะครับผม โอเค ไปเข้าไป ไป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  วิ่งวิ่ง ทางไหนเนี่ย โอเคทางนี้ ชึบชึบ นี่ไง เจอป๊อปปี้แล้ว ฮัลโหลป๊อปปี้ หันมาหน่อย โอ้โห น่ารักกันเนี่ย สวัสดีครับ แล้วก็ใช้เวลาไปทั้งหมด หยุดเวลา หกนาทียี่สิบแปดวินะครับผม เพราะผมตายไปตัวหนึ่ง โอ้โห เซ็งเลย ตอนนี้ challenge วิ่งของเราก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลายๆคนอาจจะอยากเห็นว่าใน Minecraft เนี่ย ตัว Add-on เนี่ย มีตัวอะไรบ้างนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้าง ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ Player นะครับผม โอ้โห Player ตัวเหลืองมาเลย แล้วก็มีมือนะครับผม มือแดงกับน้ำเงินนะครับ โอเค มาตัวถัดไป Sunflower Toy อันนี้น่าจะอยู่ใน Chapter สอง หรือเปล่า ใช่ไหมโอ้โห ยืนยิ้มแฉ่ง แล้วก็ Huggy Wuggy นะครับผม Vent ก็คือตัวในท่อนะครับผม ใน Chapter หนึ่งเนี่ยที่มันวิ่งไล่เราจะเป็นยังไงดูกัน โอ้โห คลานมาเลย มันจะไล่คนอื่นไหมเนี่ย อ๋อ เดินอย่างนี้นะครับผม ชืบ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 เหมือนสไลด์ขาเอ้ยเอ้ยจัดการ Player ไปเนี่ย แล้วก็ Huggy Wuggy ตัวธรรมดา ไปแล้วอ้าวตัวนั้นจัดการไปแล้วครับผม อันนี้เป็นคนละ mod กับตัวนูนะครับผม จะเห็นได้ว่าความสมจริงนี้มันจะมากกว่า นี่ แล้วก็กระโดดงับผมด้วย โอเค ตัวถัดไปกันเป็น Huggy Wuggy Statue นะครับผมก็คือรูปปั้น มา นี่เลย ตัวเดียวกับที่อยู่ในข้างในโรงงานนะครับผมที่ผมวางไว้ ยิ้มแฉ่งมาเลย แล้วก็มีป๊อปปี้ นี่ป๊อปปี้แต่ตัวจะสูงหน่อยนะครับผมเหมือนจะไม่ใช่ตุ๊กตาตัวเล็กทั่วไป โอเค มาตัวถัดไปกัน Purple Caterpillar ตัวอะไรอะหนอนหรือเปล่า เอ้า หนอนม่วงนะครับผม ใน chapter สองที่มันคอยคลานเข้าหาเรานะครับผม โอ้วิ่งเร็วอยู่เนี่ย ตัวถัดไปนะครับผม Mommy Long Legs อันนี้น่าจะเป็นเหมือน signature ของ chapter สองเลยหรือเปล่า นี่ Mommy Long Legs long จริงๆ ยาวมากครับผมตัว แล้วก็สามารถคลานได้เหมือนแมงมุมเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตีกันหรือเปล่าเนี่ย เอาเอาอุ้ม อุ้มมัมมี่ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห พลังมหาศาลมาก กัดมัมมี่สองทีตายนะครับผม มาเรามาดูตัวต่อไปกัน Kissy Missy นี่ น่ารักมากเลย ทำไมเดินท่านั้นล่ะ ยิ้มด้วยนะครับผม แต่เมื่อกี้สยายยิ้มรู้สึกแปลกๆนะ โอเค อันนี้ Huggy Wuggy ของ mod อีกตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาเทียบความสมจริงกับตัวนี้กัน อันนี้คืออีก mod โอเค มา โอ้ จะแตกต่างกันเลยนะครับผม ตัวไหนเท่กว่ากัน ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม โอเค เรามาตัวนี้กัน Huggy Wuggy สีม่วง เป็นยังไงเนี่ย โอ้ Huggy Wuggy สีม่วงนะครับผม เหมือนตอนนี้จะเริ่มเล่นสีแล้วนะครับผม ไม่มีตัวอื่นแล้ว Huggy Wuggy Green สีเขียว โอ้โห เขียวมาเลยเขียวปากแดงนะครับผม มือเหลือง ตัวถัดไปกัน Boogie Bot หุ่นยนต์นะครับผม โอ้นี่เท่ อันนี้เท่มาก เออเนี่ยสไลด์หุ่นยนต์ฟืดเท่มากครับผม น่าเอาไปเป็นเหมือนแบบว่าหุ่นยนต์ติดบ้านแบบว่าทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยน่ารักดี ตัวสุดท้ายนะครับผม flower toy ก็คือของเล่นดอกไม้นี่เลย เอ๊ะ สุดท้ายสุดยังเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อยังไม่สุดท้ายนะครับผม เราเหลืออีก สี่ตัว บรอนตัวไดโนเสาร์นะครับผม อันนี้สมจริงอยู่หูวิ่งเร็วด้วย แล้วตัวนี้ล่ะ Candy Cat น้องแมวปึ๊บ โอ้โห น่ารักมาก เฮ้ยอย่าทำร้ายแมว น่ารักมากครับผม แต่เหมือน Huggy Wuggy นี่จะไม่ตีตัวอื่นเลยนะครับผม ยกเว้น Mommy Long Legs ไหนลองดูดิ Mommy Long Legs มาแล้ว จริงด้วยเขาไม่ถูกกันเหรอ โอ้โห กัดมัมมี่ตายเลย โอเคเรามาดูที่ Cat Bee กันต่อ นี่น่ารักมากเลยน้องแมว โอ้ยมีเสียงแมวแง่วด้วย โอเคมาตัวสุดท้ายนะครับผมเป็น Huggy Wuggy Dead แอกท่าตายท่านี้เลยนะครับผม อุ๊ย เราสไลด์ได้ด้วย ฟิว นี่ก็คือ Huggy Wuggy Dead นะครับผม ก็คือ Huggy Wuggy ตายน่าจะเป็นตอน chapter หนึ่งหรือเปล่า ที่เอาเอาแมวแมวเข็นไปไหน น่าจะเป็น chapter หนึ่งนะครับผมที่หล่นจากสะพานใช่ไหมนั่นแหละน่าจะใช่ โอเคครับ ก็คงหมดการ challenge และก็หมดการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ